สวัสดีค่ะทุกคน เมื่อกี้นะคะก็เป็นคลิปที่เราฟาร์มเหรียญการ์ตูนคอยนะคะ ตอนนี้ได้เต็ม max แล้วค่ะ มันรวดเร็วมากเลยนะคะ เราใช้เวลาเพียงแค่ไม่กี่ชั่วโมงนะคะ ก็สามารถได้เหรียญเต็ม max แล้วค่ะ <laughs> สุดยอดมากๆ ตอนนี้นะคะ เราใช้ทั้งหมด 500 กว่าตัวนะคะนี่589 ตัวนะคะ ทุกคนใช้ทั้งหมดไม่ได้นะคะ มีข้อจำกัดบางอันอยู่เหมือนกันนะคะ พอเราใช้แล้วเนี่ยเหรียญก็ได้ใกล้ๆเคียงเดิมนะคะ แล้วก็พอมันเยอะมากเกินไปเนี่ยบางทีเกมมันก็หลุดนะคะ ใช้ได้ประมาณ 500 กว่าตัวค่ะ นี่เลยนะ สุดยอดมากๆ ชอบอีเวนต์นี้มากๆเลยค่ะ <laughs> ชอบ game pass นี้มากๆเลยค่ะ <laughs> วันนี้นะคะเราก็มีไปเก็บผลไม้บ้างนะคะ ก็ได้ค่อนข้างเยอะเลยค่ะนี่เลยนะ ได้โชคเพิ่มขึ้นเยอะค่ะ แล้วก็ speed ได้เยอะมากๆนะ พอเราฟาร์มเหรียญที่นี่เต็ม max แล้วเนี่ย เราก็เลยอยากที่จะไปฟาร์มเหรียญที่ hardcore บ้าง แต่การที่จะไปฟาร์มเหรียญที่ hardcore ได้นั้นอาจจะต้องเก็บผลไม้เพิ่มอีกนิดนึงนะคะ แล้วก็สัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยยังไม่ใช่สัตว์เลี้ยงที่ดีที่สุดสำหรับ hardcore นะคะ เพราะว่าสัตว์เลี้ยงธรรมดาเนี่ยค่อนข้างเยอะ แต่สัตว์เลี้ยงที่เป็น hardcore เนี่ยมีบ้างนิดหน่อยค่ะเอาละค่ะ เดี๋ยวยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปเก็บผลไม้ก่อนเลยแล้วกันนะ โอ้ วิ่งเร็วนิดนึงนะคะ วันนี้เราจะไปพิชิตเหรียญที่ hardcore กันค่ะ แต่ไม่แน่ใจนะคะว่าจะได้เต็ม max หรือเปล่านะ เดี๋ยวเราจะมาเก็บผลไม้กันค่ะ แต่ก่อนที่จะไปนะคะทุกคน เรามีอะไรจะอวดค่ะ <laughs> พอเราไม่จำเป็นที่จะต้องไปฟาร์มเหรียญทั้งคืนแล้วเนี่ย เราก็มีเวลาไปเปิดสัตว์เลี้ยงทั้งคืนนะคะ ในอัปเดต AP อุ๊ยโอ้ยในอัปเดต April Fool Day นี้ค่ะ นี่เลยนะ สิ่งที่เราได้มานะคะ ก็คือเจ้าตัวนี้เลยค่ะ เจ้า Huge Error Cat นะคะ ขอโชว์ตัวน้องหน่อยนะ นี่เลยค่ะ น่ารักไหมคะ เจ้า Error มาเป็นของเราแล้ว ได้มาแค่ตัวเดียวเองนะคะ นี่ดีใจมากๆเลยค่ะ เป็นยังไงบ้าง <laughs> หลายคนอาจจะได้แล้วหรือเปล่านะคะ ตอนนี้นะคะมีคนเปิดได้เจ้า Error Cat เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 19,023 ตัวแล้วนะคะ เปิดได้เยอะมากเหมือนกันนะคะ เยอะกว่าเจ้า Cover Unicorn ใน Event St. Patrick ซะอีกนะคะ นี่เลยนะ เปิดได้เยอะมากๆ <laughs> แถมยังใช้ gem ไม่เยอะด้วยค่ะ คุ้มสุดๆเลยค่ะ แต่ว่าราคาเจ้าตัวนี้อาจจะลงมาค่อนข้างเยอะแล้วเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราไปที่ตลาด แวะไปดูราคาเขาหน่อยแล้วกันนะ วิ่งเร็วไปนิดนึง มาดูที่ตลาดตรงนี้นะคะโว้มีคนขายเจ้า Axolotl ค่ะ ไหนดูจะมีใครมีเจ้าแมวหรือเปล่า ตอนนี้ราคาตกมากๆแน่ๆอู้มีสัตว์เลี้ยง hardcore ค่ะทุกคน ซื้อเพิ่มดีไหมคะ สัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยไม่ค่อยจะมี hardcore สักเท่าไหร่ด้วย ราคาถูกด้วยนะคะ ซื้อเพิ่มไปเลย <laughs> เพื่อการฟาร์มของเราค่ะ ซื้อเร็วไปอีกแล้ว <laughs> เขาบอกว่าเขาขายแค่200อ่ะคนเนี้ย อ๋อ คนนี้เขาขาย200จริงด้วยค่ะ นี่ซื้อเลย ซื้อสัตว์เลี้ยง hardcore เพิ่มหน่อยแล้วกันนะคะ เราไม่ค่อยฟาร์มสัตว์เลี้ยง hardcore เลย นี่เพิ่มพลังสัตว์เลี้ยง hardcore สักหน่อย ดีใจใหญ่เลย เจ้าของร้านดีใจใหญ่มาก อุดหนุนอุดหนุน สัตว์เลี้ยงเขามีแต่ตัวดีๆทั้งนั้นเลยนะ ไหนตรงนี้ล่ะโอ้มี secret ด้วยนะคะ โอ้ hardcore เต็มเลย โอ้โห อันนี้ราคาแพงกว่าที่เราซื้อวันนั้นซะอีกอะ่ะ ซื้อตัวนี้ละกัน นี่เลยนะคะ ที่นี่น่าจะไม่มีราคาเจ้าแมวให้ดูนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้นะคะ ราคาอยู่แค่ที่ 24.8 ถึง 30 billion เท่านั้นค่ะ โอเค ราคาถูกมากๆเลยนะคะ เอาละค่ะ มาเริ่มภารกิจของเราวันนี้กัน เริ่มเก็บผลไม้กันก่อนเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ เรามีผลไม้แล้วเนี่ย ทั้งหมดเกือบจะ 1,000 ผลแล้วค่ะ นี่เลยนะคะ มีทั้งโชค มีทั้ง damage นะคะ แล้วก็ diamond coin เยอะมากๆเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเก็บเพิ่มกันนะคะ แต่ว่าตอนที่เก็บเนี่ยอาจจะใช้สัตว์เลี้ยงได้ไม่เยอะนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเกมมัน lag ค่ะ ใส่สัตว์เลี้ยงตัวใหญ่ทุกตัวไปเลยนะคะ โอเค ไปกันเลยนะคะ เก็บผลไม้ทุกชนิดเลยนะ มีอันนึงที่เราแบบเก็บแล้วแบบไม่ค่อยได้ใช้นะคะ ก็คือผล speed ค่ะ ผลสับปะรดมันจะช่วยทำให้ speed ของเราเร็วขึ้นแบบนี้ <laughs> แต่เรารู้สึกว่าเราเวียนหัวนะ เปิดกล่อง error ไปเรื่อยๆนะ เผื่อเราจะได้ตัวใหญ่บ้างนะคะ นี่ เนี่ยพออยากจะตัวใหญ่ก็ไม่เคยได้ตัวใหญ่สักอันเลย เฮ้ย skin error มาเต็มเลยอ่ะ อยากได้ตัวใหญ่ก็ได้ตัวเล็ก อะไรของเขาเนี่ย ผลไม้ค่อนข้างเยอะเลยนะคะ เป้าหมายของผลไม้ของเรานะ เราอยากจะให้ damage มันได้ถึง 300 นะคะ ก็คือเจ้าแอปเปิลนะคะ มากันที่ Pixel World นะ เก็บให้ไวที่สุดนะคะ เขาบอกว่ามาฟาร์มที่นี่ก็ได้นะ ฟาร์มที่นี่ผลไม้ก็ spawn ลงมาเร็วเหมือนกันนะคะ ตัวเล็กแล้วเนี่ยทำอะไรก็ลำบาก นี่ rainbow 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 อู้ rainbow ตรงนี้มี 2 อันเลยอะโอ้โหแอปเปิลเพิ่มขึ้นมาอีกเยอะมากแล้วนะคะ ได้ 10 เท่าแล้ว โอเค ตอนแรกๆนะคะ เราใช้วิธีการเปิดไปด้วยฟาร์มไปด้วยนะ ไอ้วิธีการนั้นนะคะ ก็ทำให้เหรียญลดลงไปค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะ สับปะรดเต็มเลย โอ้ยผล rainbow มี2ผลเลย มาพร้อมกัน โอเค ได้ 200 กว่าแล้วค่ะ นี่นะคะ นอกจากที่เราจะไปฟาร์มแล้วเนี่ย เราก็มีมาเปิดเพิ่มบ้างนะคะ นี่สิ่งที่เราได้มาจากการเปิดเพิ่มครั้งนี้นะคะ นอกจากไปที่อีเวนต์ April Fool Day แล้วเนี่ย เราก็มาเปิดที่นี่ด้วยนะคะ และสิ่งที่เราได้จากอีเวนต์ก็คือเจ้าตัวนี้เลยค่ะ สัตว์เลี้ยง Secret นะคะ เป็น rainbow เพิ่งจะได้ตัวนี้มาตัวแรกเลยค่ะ คือมันได้ยากมากๆเลยนะคะ แต่ว่าสัตว์เลี้ยงตัวใหญ่เนี่ยเรายังไม่ได้เหมือนกันนะนอกจากจะได้ตัวนั้นก็คือครั้งก่อนนะคะ ก็ได้เป็นตัวนี้มา หลังจากนั้นเราก็ได้เป็นเจ้าตัวนี้มาอีกตัวนึงค่ะ แล้วก็ได้เป็นตัว Secret ตัวธรรมดานะคะ นี่อีกเยอะเลยค่ะ เราเปิดเฉพาะสัตว์เลี้ยง Secret นะคะ แล้วก็สัตว์เลี้ยงตัวใหญ่ เราไม่ได้เปิดสัตว์เลี้ยงตัวธรรมดาที่เป็น Mythical นะคะ เพราะว่ากลัวว่าเกมมันจะ lag ค่ะ ตอนที่เปิดเนี่ยใส่สัตว์เลี้ยงได้แค่ประมาณ100กว่าตัวเท่านั้นนะคะ มันก็เลยทำให้ฟาร์มได้น้อยด้วย แต่ว่ามันก็ทำให้เราเปิดได้เรื่อยๆค่ะ เกมไม่ lag นะ 1,000 ลูกแล้วนะคะ ผลไม้ของเรารอบนี้ เก็บมาหลายรอบแล้วเหมือนกันค่ะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปลองที่ hardcore กันเลยค่ะ เหรียญของเรามีแค่นี้เองนะคะ ยังไม่เต็มนะ แล้วก็ไม่รู้ว่าอีกเมื่อไหร่ถึงจะเต็มนะคะ รอบนี้เนี่ยเรากะว่าจะเอาให้คุ้มเลยนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปลองที่ Doodle World กันก่อนนะ เดี๋ยวเราใส่สัตว์เลี้ยงทั้งหมดก่อนแล้วกันนะคะ นี่ ปกติแล้วที่เราทดลองมานะคะ ใส่สัตว์เลี้ยงทั้งหมดนี้นะคะ หลุดแน่ๆเลยค่ะ เป็นประจำ เราก็เลยจะลดลงนะคะ ให้เหลือสัก 600 ตัว หรือว่าประมาณ 580 ก็ได้ค่ะ ปกติแล้ว580 เนี่ยไม่หลุดนะคะทุกคน ผลลัพธ์ที่ได้ก็ไม่ค่อยแตกต่างกันมากด้วยนะ ส่งน้องๆเข้าไปนะคะ ดูซิว่ามันจะลดลงเร็วหรือเปล่านะสำหรับ hardcore นะคะ ที่ Doodle World นะ เป็น Doodle Cave นะคะ ปกติถ้าเราส่งสัตว์เลี้ยงไปเยอะๆแบบนี้นะคะ 500 ล้าน 600 ล้านแล้วค่ะ เกือบจะเป็น billion แล้วนะคะ สุดยอดมากอะ่ะ แต่ว่ามันก็ยังสะสมไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยวรอมันพังทีเดียวนะคะ โอ้ หลุดไปเรียบร้อยแล้วนะสำหรับ hardcore นะ เราคิดว่าน่าจะไม่รอดนะคะ โอเค เรากลับมาอีกแล้วนะคะ วิ่ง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  <laughs> เดี๋ยวรอบนี้เราจะลดจำนวนลงนะ สัก 500 ตัวก็พอแล้วกันเนาะ พร้อม เดี๋ยวเราจะมาลองหีบสมบัติตรงนี้ดูก่อนนะกันนะคะ นี่ที่ Doodle World นะคะ ไปลองกันเลย นี่ 500 ตัวนะทุกคน โอ้โห พังเร็วมาก รอบหนึ่งได้เท่าไหร่ โอ้ได้น้อยเหมือนกันค่ะ ได้น้อยได้น้อย ไป cave ดีกว่านะ โอ้ทุกคนมันเร็วมาก เดี๋ยวขออนุญาต warp ไป warp ไม่ได้ อะไรของเขาครับเนี่ย อ่ะ โอเคค่ะ มาเลยทุกคน นี่ 500 ตัวนะ ดูซิว่าเขาจะ lag หรือว่าเขาจะหลุด เดี๋ยวเรานั่งเฝ้าเลย ตอนนี้เราอยู่ที่ hardcore นะคะ ต้องมาลุ้นดูนะคะว่ารอบนี้จะได้เท่าไหร่นะ 500 ล้านแล้วนะคะ โอ้โห 600 ล้าน ดูก่อนนะว่าจะหลุดหรือเปล่า โอเค สุดยอด ไม่ lag ไม่ lag 500 ตัวไม่ lag นะคะ กลับมาแล้วกลับมากันแล้ว สุดยอดมาก นี่เรามาแล้วค่ะ นี่คือกล่องสมบัติที่มันแบบว่าหินมากๆนะคะ นี่เลยนะ เรามาดูกันนะคะว่าสัตว์เลี้ยง 500 ตัวของเราเนี่ย กับบูธผลไม้แล้วก็ทุกสิ่งเนี่ย มันจะได้เยอะแค่ไหนนะคะโหเหรียญคูณ 5 เท่าด้วย สุดยอด จะแหลกไหมเนี่ยลุ้นอยู่ <laughs> มา เรามาลองลุ้นกันดูนะคะ โห ทุกคนนี่มัน hardcore นะคะ เราไม่ได้มีสัตว์เลี้ยงเจ๋งๆ มาฟาร์มแบบนี้ได้นะ มันเป็นเพราะว่าเราใส่สัตว์เลี้ยงแบบ unlimit นะคะทุกคน บวกไปเรื่อยๆนะคะ บวกไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆโอ้พังเรียบร้อยแล้วนะคะโหได้เพิ่มขึ้นมาเยอะมากๆ เดี๋ยวเราจะไปดูตู้ข้างในกันไหมคะว่ารอบนึงเนี่ยเราจะได้สักเท่าไหร่ โอ๊ย มาลองมาดูตู้นี้กันนะคะ เดี๋ยวอีก1ชั่วโมงเรามาดูกันนะคะ ดูเหมือนตู้นี้จะเร็วมากกว่าตู้เมื่อกี้ซะอีกค่ะ <laughs> สุดยอดมาก โอเค เดี๋ยวทิ้งไว้1ชั่วโมงแล้วกันนะคะ ผ่านไปแล้ว1ชั่วโมงนะคะ เป็นยังไงกันบ้าง โอ้โห มันเพิ่มขึ้นเยอะมากๆค่ะทุกคน ไหนดูซิ ตอนนี้นะคะ จากที่เรามีแบบนิดเดียวนะ ไม่ถึง trillion หรือเปล่าตอนนั้น <laughs> ตอนนี้นะคะมีแบบเยอะมากนะคะ เราคิดว่าพอครบโหมด hardcore ของเราเนี่ยต้องมีเหรียญ Cartoon Coin เต็ม max แน่ๆค่ะทุกคน <laughs> เดี๋ยวอีกนิดเดียวมันก็จะพังแล้วนะคะ เดี๋ยวเรารอให้มันพังเลยดีกว่า โอ้ยพังเรียบร้อยแล้ว โอ้โห เราได้เกือบทั้งหมด2 trillion นะคะ โอ้โห สุดยอดมากๆ โอ้สัตว์เลี้ยงตามมาเต็มเลย เป็นยังไงบ้างสำหรับแก๊งสัตว์เลี้ยงของเรา ไว้เดี๋ยวเราจะใช้เหรียญแล้วก็มาเปิดลุ้นดูนะคะ ว่าจะได้สัตว์เลี้ยงตัวดีๆมาอีกบ้างหรือเปล่านะ งั้นสำหรับวันนี้ก็ไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ